สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็พวกเรานะพวกเราสันทนาการ
สถานการณ์
คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมมหา
มหาวิทยาลัยบูรพาครับผม
บุรพา ฝากสวัสดีชาว Socialcam ทุกท่านเอ้าไม่ใช่ Socialcam
ไม่ใช่ตัวแคมวีแชท
อะไร วีแชทพาอะไรล่ะอะไร
กูอะไรบีท็อก
มีทอกเฮียอะไร
เฮีย
สวัสดีชาวโซเชียล
โซเชียลโชว์เสี่ยว
โชว์เสี่ยวเฮียอะไรเนี่ย
โซเชียลทุกคน
ทุกคนแล้วกันครับก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากกระแสกำลังมาแรงนะครับ
กับไอ
IceBucketChallenge นะครับผมก็วันนี้นะครับเราเป็นเด็กบางแสนใช่ไหม
Challenge ใช่
เราจะมาใส่ถังลาดธรรมดาไม่ได้
ไม่ได้
เราเนี่ยครับเรามีทะเล
ทะเลบางแสน
และเรามีน้ำแข็งคนละก้อน
คนละก้อน
นะครับอย่าลืมที่ไปที่มานะครับเราจะนำเงินนะครับ
นำเงินไปบริจาค
เราไม่เล่นเฮฮาเฉยเราจะนำเงินที่ได้นะครับผมไปบริจาคให้กับกองทุนนะครับ
เทใจ .com
นะครับก็สำหรับ
โอ้น้ำแข็ง
เด็กที่
เด็กที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ใช่ครับผมก็ตอนนี้เราคงพร้อมจะแย่แล้ว
ก็อ่อนแรงแล้วเหมือนกัน
อ่อนแรงนะครับผมก็เดี๋ยวตามไปดูว่าเราพร้อมแค่ไหนเราจะกอดนะ
กอดไว้
กอดต้องแข็งทุกคนกอดแล้วเราจะวิ่งลงทะเลนะครับกล้องตามมานะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
ไป
3 2 1เอาไป โอ้ โอ้ย โอ้ เบื่อ หนาวจริง ยัง เอา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมากอดให้ดูหน่อยเร็ว ลุกขึ้นมากอดให้ดู
สายโดโอ้มันเย็นจริง
อ่ะ นะครับเย็นไม่เย็นลองได้นะครับเราไม่ได้มาเล่นธรรมดานะครับ
โอ้ยกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เราไม่เล่นธรรมดาครับวันนี้เรามาขอท้าต่อนะครับ
ท้าต่อ
ครับเราสันทนาการคณะวิศวะใช่ไหมครับ
สันทนาการ
เราขอท้าไปที่
วิศวกรรมศาสตร์ สามคณะ
สันทนาการ3คณะนะครับสันทนาการคณะอะไรบ้าง
คณะมนุษยศาสตร์ครับ
คณะมนุษยศาสตร์นะครับคณะที่1ต่อไปสันทนาการ คณะอะไรครับ
โลจิสติกครับ
โลจิสติกส์ครับสันทนาการคณะสุดท้ายครับ
GI ฮะ
GI นะครับผมให้เวลาเลยปกติเขาให้อะไร24 ชั่วโมงอะ
24 ชั่วโมงมันเดี๋ยวไม่ทัน
เราให้ 3 วัน
ให้ไปเลย3 วัน
รีบๆพูดเลยกูไม่ไหวแล้วนะครับผมไปเตรียมตัวให้ดี3
3 วัน
วันเท่านั้นนะครับแล้วผมจะรอดูครับขอบคุณมากครับเอาอีกทีนึงเอาเฮ้ย
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย ครับ